SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ เจมี่ วาร์ดี้ สถิติยืนหนึ่งเกือบครึ่งชีวิตที่เลสเตอร์ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ กว่า สิบสาม ฤดูกาลในทีม King Power Stadium มันถึงเวลาแล้วที่เจมี่ วาร์ดี้จะอำลาเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคือนักเตะที่จงรักภักดีต่อสโมสรแบบสุดหัวใจ ผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วมากมายไม่ว่าดีหรือแย่ และถ้าไม่มีทีมอย่างจิ้งจอกสยาม เราก็อาจไม่ได้รู้จักชื่อของเจมี่ ริชาร์ด วาร์ดี้เหมือนอย่างทุกวันนี้ก็เป็นได้ เรื่องประวัติส่วนตัวของเจมี่ วาร์ดี้หลายคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วว่า เขาเกิดและเติบโตที่เมืองเชฟฟิลด์เขตเซาท์ยอร์กเชอร์ในประเทศอังกฤษ โดยวาร์ดี้เริ่มเข้าสู่เส้นทางขาแข้งกับทีมบ้านเกิดอย่างเจ้านกเค้าแมวเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แต่ถูกปล่อยตัวเมื่ออายุ สิบหก ปี จากนั้นก็ได้ย้ายไปยังทีมที่มีชื่อว่า Stocksbridge Park Steels เป็นทีมในลีกรากหญ้าแบบที่ได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละแค่ สามสิบ ปอนด์ ทำให้ระหว่างนั้นเจมี่ วาร์ดี้จะต้องหาอาชีพเสริม ด้วยการเป็นช่างเทคนิคผลิตคาร์บอนไฟเบอร์ในโรงงานทำแขนขาเทียมที่เมืองเชฟฟิลด์ ช่วงที่อยู่กับ Stocksbridge ณ ตอนนั้นวาร์ดี้ยังถือเป็นวัยรุ่นที่คึกคะนอง เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทจนเป็นคดีความ ถึงขั้นที่เขาถูกบังคับให้ติด ankle tag นั่นก็ หก เดือน แต่สิ่งที่วาร์ดี้ทำไปนั้นเป็นเพียงแค่การปกป้องเพื่อนที่บกพร่องทางการได้ยินจากการถูกกลั่นแกล้งเท่านั้น หลังค้าแข้งที่ เอส พี เอส นานหลายปี ตัวของวาร์ดี้ก็ย้ายไปร่วมทีม Halifax Town เมื่อช่วงกลางปี สองพันสิบ แต่เขาก็ได้โอกาสลงเล่นแค่ไม่กี่นัด กระทั่งเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด เป็นทางฟลีตวูดทาวน์ที่มาคว้าตัวไปในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ ตัวกับที่แห่งนี้ถือเป็นจุดแจ้งเกิดสำหรับดาวยิงจากเมืองเชฟฟิลด์ เพราะเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลตัวของเจมี่ วาร์ดี้ลงเล่นทุกรายการ สี่สิบ นัดกดไป สามสิบสี่ ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์ มีส่วนร่วมมากกว่า ห้าสิบเอ็ด ประตู แน่นอนว่าด้วยฟอร์มแบบนี้มีหรือที่ทีมจากลีกอาชีพจะไม่สนใจกองหน้าสายความเร็วอย่างเจมี่ วาร์ดี้ และแล้วในปีถัดมาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในยุคของไนเจล เพียร์สันจากการจ่ายเงิน หนึ่ง ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลวาร์ดี้มาสู่ถิ่นคิงพาวเวอร์นับเป็นเส้นทางขาแข้งที่ค่อนข้างก้าวกระโดด จากคนที่วนเวียนอยู่ในลีกกึ่งอาชีพกลับได้โอกาสขึ้นมาลงเล่นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ฤดูกาลแรกกับเดอะฟ็อกเซสผลงานก็ยังดูไม่เข้าตามากนัก โดยยิง ห้าจ่ายสี่ จากการเล่นทุกรายการ ยี่สิบเก้า นัด ช่วงแรกๆที่ย้ายมาอยู่เลสเตอร์ด้วยปัจจัยต่างๆนานาที่ก่อให้เกิดความเครียดและรู้สึกกดดัน เขาเลยหันไปดื่มเหล้าเพื่อหวังจะช่วยเรื่องการผ่อนคลาย แต่การพึ่งพาสุราเมรัยมันอาจจะเกินขอบเขตมากไป เพราะบางครั้งเจมี่ วาร์ดี้เดินทางมาฝึกซ้อมทั้งที่มีอาการมึนเมาอยู่บ้าง ก่อนที่เรื่องราวจะไปเข้าหูถึงรองประธานสโมสรณเวลานั้นอย่างคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา โดยคุณอัยวัฒน์ได้ขอพูดคุยกับวาร์ดี้เป็นการส่วนตัว เพื่อคุยเรื่องสิ่งที่กำลังเป็นอยู่รวมถึงความคาดหวังในอนาคต ซึ่งคุณอัยวัฒน์ก็เปิดประโยคด้วยคำถามที่ว่า คุณอยากจบเส้นทางอาชีพแบบนี้งั้นเหรอ คุณอยากจะอยู่ที่นี่แบบนี้งั้นเหรอ เราจะปล่อยให้สัญญาของคุณหมดลงแล้วปล่อยคุณไป เราอย่าคาดหวังว่าจะมีเส้นทางอาชีพที่ดีกว่านี้ คุณคิดว่าชีวิตของคุณควรเป็นอย่างไร ลองคิดดูให้ดีว่าคุณจะสามารถทำอะไรเพื่อสโมสรได้บ้าง ผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อคุณมาร่วมทีม แล้วคุณมีอะไรอยากจะตอบแทนหรือเปล่า คำพูดที่ไม่รุนแรงแต่แฝงด้วยความชัดเจนมันก็ทำให้วาร์ดี้เกิดฉุกคิดขึ้นมาได้จากการหักดิบเลิกเหล้าและหันมาออกกำลังกายจนมีร่างกายที่ฟิตพร้อมลงเล่นส่งผลในปีที่สองกับเลสเตอร์ซิตี้นักเตะกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งจากการทำไป สิบหก ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สี่สิบเอ็ด นัดมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพและเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในรอบกว่า สิบ ปี การได้ขึ้นมาเล่นอย่างพรีเมียร์ลีกตัวของวาร์ดี้รู้สึกตื่นเต้นเอามากๆเพราะเขาไม่เคยสัมผัสบรรยากาศลีกสูงสุดมาก่อน โดยพอเริ่มต้นเกมลีกในกลางปี สองพันสิบสี่ ผลปรากฏว่าฟอร์มภาพรวมของเลสเตอร์โดยจะมีความห่างชั้นกับทีมอื่นๆอยู่พอสมควรเกมรุกเจาะเข้าได้ลำบากส่วนเกมรับก็เสียประตูไปอย่างมากมายทำให้จิ้งจอกสยามหล่นมาอยู่โซนสีแดงนานหลายสัปดาห์ ยี่สิบเก้า เกมในพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ชนะแค่ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด รั้งอันดับ ยี่สิบ ของตารางซึ่งใครเห็นก็ว่าตกชั้นไม่น่ารอด แต่ละปาฏิหาริย์ลูกฮึดก็มาเกิดขึ้นในช่วงปลายซีซั่นการนัดสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้แค่ หนึ่ง จากจมบ๊วยอันดับ ยี่สิบ ก็ดีดตัวขึ้นมาคว้าอันดับ สิบสี่ อยู่รอดบนลีกสูงสุดต่อไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนคนที่ฟอร์มมาแรงแซงทางโค้งเห็นที่จะเป็นวาร์ดี้ที่ช่วงปลายซีซั่นทำไป สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์พาทีมเร่งเครื่องกอบโกยแต้มในรอบตกชั้น เข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก หลังทีมอยู่รอดบนพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่หลายจุดเช่นตำแหน่งโค้ชเลือกเอาคลาดิโอ รานิเอรีมาแทนไนเจล เพียร์สัน ขณะที่ผู้เล่นทีมก็เลือกเสริมเข้ามาแบบหน้าไม่คุ้นถึงขั้นต้อง search สรรพคุณใน Google กันเลยทีเดียว ถ้าพูดไปใครจะเชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้ที่อุดมไปด้วยแข้ง no name และส่วนเกินจากทีมอื่นจะมีผลงานที่ดีเกินคาดแถมโค้ชใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจึงอยู่ที่ประสบการณ์ของเขานั้นมีเต็มเปี่ยมแต่ทว่ารานิเอรีเพิ่งจะพาทีมชาติกรีซแพ้ต่อหมู่เกาะแฟโรไปอย่างน่าเหลือเชื่อเมื่อปีที่ผ่านมา ดังคติพจน์ที่กล่าวว่าผลลัพธ์จะออกมาดีถ้าเกิดอยู่ถูกที่ถูกคนและถูกเวลาซึ่งมันตรงกับบรรดาผู้เล่นของเลสเตอร์ จากที่ฟอร์มเฉียดตกชั้นในปีก่อนกลับพุ่งทะยานขึ้นมาคว้าชัยได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องเกมรุกก็ดูจะโดดเด่นมากขึ้นนำโดยสอง key man อย่างริยาดมาเรสและเจมี่ วาร์ดีโดยเฉพาะวาร์ดีที่ยังคงสานต่อฟอร์มดาวยิงมาจากปลายซีซั่นก่อน ในขณะที่เกมรับที่มีเอ็นโกโลกองเตที่เป็นดั่งไม้กวาดไดนาโม และจะมีคู่เซนเตอร์ size big อย่างโรเบิร์ตฮูดและเวสมอร์แกน ส่งผลให้จิ้งจอกสยามขึ้นครองบัลลังก์จ่าฝูงและเข้าป้ายซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสร หลังปลดล็อกแชมป์ประวัติศาสตร์อีกการฤดูกาลต่อมาตัวของเจมี่ วาร์ดีก็ได้เจอกับประสบการณ์อีกนับไม่ถ้วนทั้งการติดทีมชาติอังกฤษได้ลุยศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อด้วยการไปเล่นยูโรปาลีกคว้ารางวัลดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัยต่อเนื่องด้วยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัยแถมเขายังเคยไปเล่นยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้วด้วย แต่เมื่อทีมประสบปัญหาการเงินและเริ่มค่อยๆขายสตาร์ดังออกไปเป็นเหตุให้ทีมตกชั้นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม ทว่าเลสเตอร์ก็สามารถ comeback เลื่อนชั้นได้อย่างไวในปีถัดมา และล่าสุดในซีซั่นนี้เลสเตอร์ที่ยังมีวาร์ดี้วัย สามสิบแปด ปีไม่สามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้ตามเป้าต่อให้จะมีการเปลี่ยนกุนซือใหม่แต่ด้วยการที่สโมสรขยับตัวเสริมทัพได้ไม่มากสุดท้ายเลสเตอร์ก็ตกชั้นกลับไปที่แชมเปี้ยนชิพดังเดิม ซึ่งตัวของเจมี่ วาร์ดี้ก็ได้ประกาศผ่านสื่อโซเชียลแล้วว่าเขาจะแยกทางกับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ปิดฉากช่วงเวลา สิบสาม ปีกับ The Foxes โดยเขาจะยังไม่เลิกเล่นและมองหาความท้าทายในพรีเมียร์ลีกต่อไป ตลอดเวลาที่อยู่กับเลสเตอร์ นอกจากเรื่องเกียรติประวัติแล้วตัวของเจมี่ วาร์ดี้ก็ยังได้ฝากฝังสถิติเอาไว้มากมายกับสโมสร ไม่ว่าจะเป็นลงเล่น ห้าร้อย นัดทำไป สองร้อย ประตู เจ็ดสิบเอ็ด แอสซิสต์ เขาคือผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูเกมลีกติดต่อกันมากสุด สิบเอ็ด นัดแซงหน้าอดีตดาวยิงปีศาจแดงและโค้ชเลสเตอร์อย่างรุดฟานนิสเตอรอยที่ทำเอาไว้ สิบ นัด ช่วงที่วาร์ดี้ครบ หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีกเขาใช้เวลาไป สองร้อยหก นัดน้อยกว่าผู้เล่นอย่างเวนรูนี สองร้อยสี่สิบเจ็ด นัด คริสเตียโนโรนัลโด สองร้อยยี่สิบสาม นัด ดิดิเย่ ดร็อกบา สองร้อยยี่สิบ นัด และโรเมลู ลูกากู ที่ สองร้อยสิบหก นัด วาร์ดี้มีค่าเฉลี่ยนาทีต่อหนึ่งประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นาที ซึ่งน้อยกว่าผู้เล่นอย่างเดไวท์ ยอร์ก สองร้อยยี่สิบสาม นาที เท็ดดี้ เชอริงแฮม สองร้อยสิบแปด นาที และเจเมน เดโฟ สองร้อยหนึ่ง นาที ยิงประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกหลังอายุ สามสิบ ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตู แซงหน้าเอียนไรท์ตำนานอาร์เซนอลที่ทำเอาไว้ เก้าสิบสาม ประตู จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีก วาร์ดี้ยิงในกรอบเขตโทษไป หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประตู คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแค่เดไวท์ ยอร์กคนเดียวเท่านั้นที่มีค่าเฉลี่ยมากกว่าวาร์ดี้คือ เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเขาคือ Fox in the Box ตัวจริงที่ได้คอยรับใช้สาวก The Foxes นับเป็นเรื่องน่าใจหายไม่น้อยที่วาร์ดี้ได้ประกาศอำลาเลสเตอร์หลังจบซีซั่น เพราะช่วงเวลาเกือบครึ่งชีวิตเขารับใช้จิ้งจอกฝูงนี้มานานหลายปี เดินหน้าช่วยทีมไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพ่วงด้วยการคว้าแชมป์ในประเทศเพิ่มเติม แต่เมื่อขึ้นสุดมันก็มีลงสุดเป็นวัฏจักร กลายเป็นว่าจิ้งจอกสยามมีผลงานที่ drop ลงจนต้องตกชั้น และรอวันฟื้นตัวกลับมาอีกรอบ อย่างไรก็ตามสถิติและเกียรติประวัติที่เจมี่ วาร์ดี้ได้สรรสร้างให้เลสเตอร์ จะทำให้เขาเป็นตำนานอย่างสมภาคภูมิทั้งในสโมสรเลสเตอร์หรืออาจถึงขั้นตำนานพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ